เจ้าของอัลบั้มโรแมนติกรุจนะคะกับสวรูกุแนวมาแล้ว
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยคนละแนวกันเลยอะ
เฮ้ยทำไมล้อมแหลมมากข้างหน้า
ส่งไม่ข้างหน้าเนี่ยเขาจองที่ไว้เพราะเขาไปยืนข้างล่างกันหมดเลย
อ๋อนั่ง
เออ
เราถ่ายรูป
ไม่ได้บางคนนั่งไม่นั่งคือไม่อยากจะนั่งลงไปบนพื้น
นั่งแต่คือเขาต้องมาถ่ายรูปก่อนไงเขาจองที่
อ๋
อ๋อ
ไว้ก็กลัวที่มันเต็ม
อ ใครนั่งข้างหน้าบ้างครับตะกี้ยกมือหน่อยได้
เขาอยู่ตรงกลางนะ
ได้ครับ
ไหมฮะ เดี๋ยวเราลงไปนั่งข้างหน้าแทนดีกว่า
ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปกัน
แย่ง
say hello กันก่อนดีกว่าเริ่มจากหน้าบ้านเลยอายุเยอะสุด
ครับ พี่แคทใช่ไหมฮะ
พี่ทักไปแล้วไงพี่รอดตัวพี่ทักแล้วพี่ไปก่อนแล้วพี่
ตอบ อ่ะเซ็นแล้วเซ็นลุยเลย
ล่วงหน้าแล้วพี่ล่วงหน้าแล้ว
พี่แคทแล้วก็ต้องวิ่งรถไง
มันแยกง่ายอ่ะรู้จริงๆมันง่าย
ไปละเจอกันพรุ่งนี้
โอ้โห
จริงโอ้ เจ้าชา
โอ
ย
เคครับ
นะอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับรุจเดอะสตาร์7นะครับ
รู้จักจ้า จบเลย
จบเลย
ทำไมอ่ะ
พี่ว่าบางครั้งการ
ก็โอเคนะ
ตัวเลขเนี่ยมันยืนยันถึงระบบสมองได้ว่าอัลไซเมอร์แล้วหรือยัง เนี่ยบางทีมันจะแบบมันชัดอะมันชัดมากรุด
ไม่น่าเล่นเลย
ไม่เป็นไรเราเช้าเช้าอยู่นะครับเรายังไม่อาจต่อปากต่อคำด้วยนะฮะอ่ะประมาณหนึ่งแล้วกัน
แหม ให้พี่เหอะเมื่อวานได้พวงมาลัยมาต้องเยอะไม่ใช่หรอ
อ่ะ เมื่อวานไปไหน
ไม่ใช่หรอเมื่อวานน่ะพี่ได้ข่าวมาไปออกงานมาได้พวงมาลัยเต็มคอเลย
เป็น
อยากกับนักร้องลูกทุ่ง
ไม่ใช่ครับ เป็นช่อกล้วยไม้
จอกล้วยไม้นะอ่ะน้องรุจ
อ่ะ
อัลบั้มใหม่โรแมนติกรุจไปดูอีกหนึ่งคนของเรากันบ้าง
ครับผม
น้องเซนครับแนะนำตัวเองนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ ผมเซนเดอะสตาร์6ครับ
เย้ เฮ้ย
อะไร
นี่เราตามเข้ามาเนี่ย
น่าเขา6เรา 7 ไง
เดอะสตาร์ 6เรา 7นะ
อันเนี้ยอันที่7ครับนี่6
กล้าตลอดอะกล้าตลอดเลยน้องเซนก็มีผลงานล่าสุดด้วย
ครับผม
ภาพยนตร์ใช่ครับสมารูกูแนวไปดูกันได้ยังครับ ดูแล้ว
ถามก่อน
เล่นเป็นนางเอกไง
ครับ ไม่ใช่ครับพี่
ใช่ไหมที่แบบผมยาวๆนี่ก็ตัดผมออกพอดี
อันนั้น อันนั้น อ่าพี่กิฟซี่
ต้องคิดด้วยนะว่าใครนึกไม่ออก
พิธีกรอยากเป็นแบบนั้นนะฮะ
อยากเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
แรงอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เอามาเดี๋ยวเราเริ่มต้น say hello ไปแล้วขอมาจะเจอกับแฟนคลับที่โชคดี32ท่านกันก่อน
อ่าฮะ ครับ ครับ
นะคะไปเจอกับท่าน
ทำไมต้อง 32ล่ะ
32ไงจะได้ครบ
อีกติ่ง2คนมาจากไหน
ถูกป่ะครับ
ติ่งสองคนมาแบบว่าเขาเป็นคนขอพื้นที่เอาขอมา
อ๋อ โอเค
พี่ก็เลยให้
ครับ
นะไปเจอกับหมายเลข1ค่ะ เชิญจ้า